แบงก์ชาติเปิดกับดักพักชำระหนี้บ้านไม่จ่ายต้นจ่ายดอก ยิ่งทำหนี้เพิ่มคำนวณให้ดูกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาไว้เป็นข้อคิดกันนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะแบงก์ชาตินะคะก็เปิดกับดักเนาะพักชำระหนี้บ้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายต้นจ่ายดอกนะคะ ยิ่งทำให้หนี้เพิ่มนะคะ ทำไมนะคะถึงได้บอกว่าการพักชำระหนี้แล้วนะคะ ทำไมถึงจะมีหนี้เพิ่มนะคะ และหลายคนนะคะคิดว่าการพักชำระหนี้นะคะในเวลา 6 เดือนนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ ได้ออกประกาศมานะคะ เรื่องโควิด-19 เนาะใครที่มี ภาระนะคะหน้าที่ที่ต้องจ่ายเยอะนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ หรือว่าผ่อนหลายๆอย่างนะคะ แต่นะคะสำหรับบ้านนะคะ ที่บอกว่าพักหนี้ไม่ต้องจ่ายต้นจ่ายดอกนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคำนวณกันนะคะว่าการพักนะคะ การพักผ่อนชำระนะคะหนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะไม่ว่าจะเป็นการชำระต้นหรือชำระดอกหรือชำระปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะคะ สำหรับข้อมูลนี้นะคะ บอกไว้นะคะว่าหากท่านนะคะมีหนี้1ล้านบาทเนาะเรา ชำระไปแล้วนะคะ ต้นจะเหลือเท่าไหร่นะคะ จะเพิ่มขึ้นหรืออยู่เท่าเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นกรณีที่1นะคะ หากผ่อนชำระตามปกตินะคะ หนี้จะยังคงเหลือ 900,000 นะคะ 76,000 นะคะ จาก1ล้านบาทนะคะ อันนี้จะเป็นการชำระปกตินะคะ2นะคะ พักชำระคืนเงินต้นนั่นก็คือพักต้นนะคะ แต่ดอกก็ยังจะจ่ายปกตินะคะ แต่ยอดเงินต้นจะยังคงเหลือ1ล้านบาทเท่าเดิมนะคะ แม้เราจะจ่ายเดือนละ 6,000 บาทก็ตามนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกรณีที่2คือพักต้นนะคะ ต่อมากรณีที่3นะคะ คือพักชำระทั้งต้นและดอกนะคะ นั่นก็คือ พักหนี้ทั้งต้นทั้งดอกคือใน1เดือนนะคะ เราไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยนะคะ แต่นะคะหนี้เราจะเหลือ1ล้านนะคะ 36,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณให้ดูกันเลยนะคะ ว่าทำไมถึงเหลือนะคะ ขณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะอันนี้นะคะจะเป็นสูตรคำนวณนะคะในการหายอดเงินคงเหลือนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ได้ไปยื่นทำการเรื่องพักหนี้นะคะ มาดูกันนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ3กรณีนะคะในการพักชำระหนี้นะคะ แต่นะคะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณดูก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชำระ ที่ยังไม่ได้ไปเดินเรื่องพักหนี้นะคะ แต่ว่านะคะกำลังนะคะอันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันก่อนนะคะว่าการที่ว่าเพื่อนๆจะไปชำระหนี้นะคะพักหนี้หรืออะไรนะคะเดี๋ยวมาคำนวณก่อนนะคะว่าการพักหนี้แต่ละกรณีนะคะ คำนวณออกมานะคะคิดออกมาแล้วเนาะ ว่าหนี้เราจะเยอะขึ้นเท่าเดิมหรือลดลงนะคะอันนี้จะเป็นกรณีที่1นะคะคือผ่อนชำระตามปกตินะคะ การผ่อนชำระปกตินะคะ สมมุตินะคะเงินต้นนะคะเงินต้นของเรานะคะ เป็นจำนวนเงินนะคะ1ล้านบาทเนาะ อันนี้นะคะเงิน1ล้านบาทนะคะ ถ้าผ่อนชำระตามปกติเลยนะคะ เงินต้นนะคะ1ล้านนะคะ ลบเนาะ อัตราค่าส่งนะคะอัตราการส่งปกติเลยนะคะ สมมุตินะคะ1ล้านบาทเนาะ ทำเรื่องนะคะข้อตกลงนะคะส่งเดือนละ 10,000 บาทเนาะ อันนี้ 10,000 บาทนะคะแต่นะคะ ต้นนะคะ ที่ต้องหักจ่ายนะคะ 4,000 นะคะต่อเดือนนะคะ ดอกนะคะ 6,000 นะคะต่อเดือนเนาะอันนี้นะคะจะเป็น ข้อตกลงกันนะคะคือ เงินต้น1ล้านบาทนะคะ โดนหักนะคะเดือนละ 10,000 บาทเนาะเราต้องจ่ายเดือนละ 10,000 บาท คิดเป็นเงินต้น 4,000 เงินดอก 6,000 ต่อเดือนนะคะ ในยอดวงเงิน 10,000 บาทนะคะ กรณีที่1นะคะที่บอกว่าพักชำระหนี้ตามปกตินะคะ จากเงินต้น1ล้านบาทเนาะ จะเป็นการผ่อนชำระตามปกตินะคะนั่นก็คือ ผ่อนนะคะ เดือนละ 10,000 บาท ตัดออกมาเป็นนะคะ เงินต้นนะคะ 4,000 บาท ดอกนะคะ 6,000 บาทต่อ1เดือนนะคะ สรุปออกมานะคะ พักชำระหนี้นะคะทั้งหมด6เดือนนะคะที่ได้เพื่อนๆหลายท่านนะคะที่ได้ยื่นไปนะคะการพักชำระหนี้นะคะ6เดือนต่อมานะคะ หนี้เหลือนะคะ อันนี้จะผ่อนชำระตามปกตินะคะ 976,000 นะคะ ซึ่งนะคะการคำนวณนะคะนั่นก็คือ เงินต้นนะคะ1ล้านบาทนะคะ อันนี้นะคะ ต่อมานะคะเงินต้นที่หักในแต่ละเดือน 4,000 นะคะ คูณ 6 เดือนนะคะอันนี้จะได้ผลลัพธ์นะคะนั่นก็คือเราเอา 4,000 คูณ 6 นะคะนั่นก็คือ 6 เดือนเนาะ ทั้งหมดนะคะ 24,000 แล้วก็มาลบกับเงินต้นทั้งหมดเลยนะคะ1ล้านนะคะอันนี้เนาะคือการจ่ายแบบปกตินะคะ ต่อมานะคะ อันที่2นะคะ อันที่2นะคะคือพักชำระคืนเงินต้นนะคะ พักชำระคืนเงินต้นนะคะมาดูกันนะคะ ก็คือ ผ่อนชำระเดือนละนะคะ 6,000 บาทนะคะ ผ่อนชำระเดือนละ 6,000 บาทนะคะมาดูกันนะคะ เงินต้นนะคะ คือเราไม่ได้จ่ายนะคะอันนี้นะคะเราจะพักชำระไปนะคะดอกเบี้ยนะคะ คือเราพักต้นนะคะ คือไม่ต้องจ่ายเงินต้นเลยนะคะดอกเบี้ยนะคะเท่ากับ 6,000 นะคะ อันนี้นะคะคือเราต้องจ่ายเดือนละ 6,000 นะคะ 6 เดือนต่อมานะคะ6 เดือนต่อมานะคะหนี้คงเหลือนะคะ หนี้เหลือ1ล้านบาทนะคะ ซึ่งนะคะ1ล้านบาทนะคะเราก็1ล้านนะคะ อันนี้นะคะ 6,000 นะคะ คูณ 6 เนาะก็คือเราจ่ายแต่ดอกเบี้ยนะคะอันนี้จะเป็นพักต้นนะคะการพักชำระต้นเนาะ ยอดเงินนะคะยอดเงินจะยังคงเหลือเท่าเดิมนะคะ ยอดเงินต้นนะคะจะยังคงเหลือเท่าเดิมเนาะ เพราะว่าเราตัดแต่ดอกไปนะคะ มาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะกรณีที่3กรณีที่3นะคะ อย่างกรณีที่3นะคะพักนะคะ ชำระคืนเงินต้นและดอกนะคะ มาดูกันนะคะคือพักชำระทั้งต้นทั้งดอกคือในแต่ละเดือนนะคะเราไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ ก็คือ ในระยะเวลา6เดือนนะคะ0บาทนะคะคือเราไม่ได้จ่ายสักบาทนะคะ เงินต้นนะคะ ไม่ได้จ่ายนะคะดอกเบี้ยนะคะ เราก็ไม่ได้จ่ายเนาะ6เดือนต่อมานะคะ มาดูหนี้คงเหลือกันนะคะถ้าหากเราพักทั้งต้นทั้งดอกเลยนะคะหนี้นะคะ1 ล้านนะคะ36,000 บาทนะคะ ทำไมนะคะหนี้ถึงเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งหมดนะคะ3กรณีนี้นะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะ อันนี้คำนวณนะคะ1ล้านนะคะ0คูณ6นะคะ และบวกกับ 6,000 นะคะคูณ6อันนี้นะคะจะเป็น เงินที่ต้องเหลือนะคะในระยะเวลา6เดือนนะคะถัดไปนะคะ มาดูตอนแรกกันนะคะผ่อนชำระตามปกตินะคะก็เงินต้นนะคะ1ล้านบาทนะคะเราจ่ายเดือนละ 10,000 บาทนะคะตามข้อตกลงนะคะต้นนะคะ 4,000 ดอก 6,000 ต่อเดือนนะคะ ผ่อนชำระปกตินะคะก็คือเราต้องจ่ายเดือนละ 10,000 บาทเนาะเงินต้นนะคะเราจะ หักออกมาเป็นเงินต้น 4,000 ดอก 6,000 นะคะ6เดือนต่อมานะคะ หนี้จะลดลงนะคะ 24,000 นะคะนั่นก็คือเราจะเอาแค่ 4,000 นะคะมาคูณ 6 นะคะเพราะว่าเงินดอกเราจะไม่คิดนะคะเราจะคิดเอาแค่เงินต้นนะคะดังนั้นนะคะ เงินทั้งหมดนะคะนั่นก็คือเงินต้นจำนวน 4,000 บาทคูณระยะเวลา 6 เดือนต่อไปข้างหน้าถ้าหากเราไม่ได้พักชำระหนี้เนาะ ได้ผลลัพธ์เรามาลบเงินต้น1ล้านบาทเนาะก็จะเป็นหนี้คงเหลือนะคะอันนี้จะเป็นหนี้คงเหลือในช่วง6เดือนนะคะไปข้างหน้านั่นเองนะคะต่อมาพักชำระคืนเงินต้นนะคะ พักชำระคืนเงินต้นคือเราพักเงินต้นแต่ดอกเรายังจ่ายเท่าเดิมนะคะ ก็คือ6เดือนนะคะเงินต้นเราไม่ต้องจ่ายสักบาทจากที่เราต้องจ่ายกรณีที่1 10,000 บาทเนาะเราก็ จ่ายแค่ 6,000 นะคะพักเงินต้นไป 4,000 นะคะดอกเบี้ย 6,000 6 เดือนต่อมานะคะหลังจากนั้นเนาะหนี้จะยังคงเหลือ1ล้านบาทนะคะทำไมหนี้ถึงเหลือ1ล้านบาทเนาะเพราะว่าเงินต้นเราไม่จ่ายนะคะเราไม่ได้ ชำระเงินต้นเราชำระแต่ดอกเนาะ ก็ ดอก 6,000 นะคะ6เดือนนะคะก็จะเป็น 36,000 เนาะแต่เงินต้น ไม่ได้จ่าย ดังนั้นไม่มีรายการหักออกจากเงินต้น เงินที่เป็นหนี้มา1ล้านบาทนะคะอันนี้เนาะเพื่อนๆคงเข้าใจนะคะก็คือว่าเราจ่ายดอกไปเราจะไม่มีนะคะเงินบวกนะคะ ต่อมากรณีที่3นะคะพักทั้งต้นทั้งดอกเลยนะคะคือในแต่ละเดือน เราไม่ต้องมาจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะก็คือว่าเงินเดือน 10,000 บาทเนาะเราก็เอาไว้กินไว้ใช้เลย 10,000 บาทเราไม่ต้องมาหักจ่ายดอกเดือนละ 6,000 หรือว่าต้น 4,000 อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะคะชำระนะคะก็คือว่าพักต้น พักดอกกันนะคะไม่ต้องจ่ายสักบาทนะคะ6เดือนต่อมานะคะนี่คงเหลือนะคะนี่ทั้งหมดเลย1ล้านนะคะ60,000ขออภัยค่ะ1,036,000นะคะ ทำไมนะคะหนี้ถึงเพิ่มขึ้นนะคะเพราะนะคะ เงินต้น1ล้านเนาะ อันนี้นะคะจะเป็น เงินต้นนะคะเงินต้นที่เราต้องจ่ายเดือนละ 4,000 แต่เราไม่จ่ายสักบาทนะคะก็ยังคงเป็น0นะคะ เงินต้นจะไม่เพิ่มนะคะมาดอกนะคะดอก6เดือนนะคะเดือนละ 6,000 นะคะอันนี้เป็นดอกเนาะ อันนี้จะเป็นดอก อันนี้จะเป็นต้นนะคะ ก็คือว่า ดอกนะคะระยะ6เดือนนี้นะคะ ดอกจะไม่พักนะคะดอกจะไม่พักตามเงินต้นนะคะคือดอกในแต่ละเดือนนะคะเราจะยังคงต้อง คิดนะคะคิดคำนวณเอานะคะดังนั้นนะคะมีกรณีนี้ออกมาแล้วนะคะก็คือว่าเงินต้นทั้งหมดเลยนะคะ จะรวมออกมายังคงเดิมเงินต้น1ล้านแต่ดอกนะคะไม่ได้หยุดการชำระนะคะดอกก็ยังวิ่งขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะตลอดระยะเวลา6เดือนนะคะดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องคิดให้ดีนะคะหลายท่านนะคะที่ จะได้ยินมานะคะว่าหลายๆท่านเลยเนาะที่ใช้การลงแอปหรือว่าการโทรนะคะโทรไป บอกนะคะบอกข้อมูลเพื่อการพักชำระหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเนาะอันนี้นะคะเพื่อนๆก็ต้องศึกษาดีๆก่อนนะคะ กรณีที่ว่าไม่ให้เพื่อนๆเข้าไปติดต่อโดยตรงก็เพราะว่ากลัวเรื่องสภาวะโควิดเนาะแต่พักนะคะการพักหนี้เนาะทั้งหมดเลยนะคะพักแบบ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะอันนี้ เกือบทุกกรณีเลยนะคะนั่นก็คือไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวแต่ครบ6เดือนมานะคะเงินทั้งหมดนะคะ6เดือนนะคะสมมตินะคะว่า เดือนสุดท้ายของการชำระหนี้ทั้งหมด1ล้านบาทแล้วนะคะ สมมติยอดเดือนสุดท้าย 10,000 บาทนะคะแต่เดือนสุดท้ายนั้นนะคะเพื่อนๆอาจจะต้อง ชำระเงินในส่วนนี้ด้วยนะคะ 36,000 นะคะก็คือว่าอาจจะ ทบไปเป็นเดือนนะคะคิดไปอีกเป็น3เดือนหรือ4เดือนนะคะแต่นะคะบางกรณีนะคะอาจจะ ให้เพื่อนๆนะคะจ่าย ในงวดสุดท้ายทั้งหมดนะคะอันนี้เนาะเพื่อนๆก็ต้อง มีข้อตกลงนะคะไปศึกษาข้อตกลงกับทางธนาคารให้ดีก่อนนะคะ ถึงจะพักชำระหนี้นะคะ การพักชำระหนี้นะคะก็เป็นอย่างนี้นะคะก็คือว่าเงินพักต้นนะคะพักต้นดอกจะ ยังคงต้องจ่ายพักเงินต้นและดอกเนาะ ยอดเงินนะคะจะเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับนะคะสูตรคำนวณนี้ก็อย่างน้อยนะคะก็ทำให้เพื่อนๆนะคะได้ตัดสินใจในการเรื่องพักชำระหนี้นะคะ สำหรับนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะนี่ก็ยังเป็นนะคะการผ่อนชำระปกติหรือว่าจะพักต้นพักดอกช่วงนี้นะคะระยะ6เดือนเนาะก็ต้องดูกันดีๆเลยนะคะสำหรับนะคะข้อดีของการจ่ายแบบกรณีที่1นะคะไม่มีรายจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเติมหนี้ลดลงบางสถาบันการเงินนะคะปรับลดดอกเบี้ยให้เพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เป็น บางที่นะคะและบางรายการเท่านั้นนะคะอีกอย่างนะคะกรณีที่2และที่3ก็คือจะมีเงินสดนะคะเหลือสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นนะคะไม่ถือเป็นการผิดนัดชำระหนี้นะคะไม่เสียประวัติข้อมูลบัตรเครดิตเนาะแต่นะคะก็ จะมีอีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือหนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ยังไงนะคะก่อนชำระหนี้เพื่อนๆก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆเลยนะคะ และเลือกนะคะการผ่อนชำระหนี้แบบที่เรานะคะไหวเนาะ ชำระหนี้ไหวนะคะและไม่เดือดร้อนนะคะ จะเลือกแบบไหนก็ขอให้คิดดูดีๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ